สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ หายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรนะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆเกี่ยวกับการทำรถ Mazda Familia นะครับหรือว่า Mazda 1300 นะครับ ให้เป็นรถ6ล้อครับ ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า คลิปนี้ แค่แสดงวิธีการทำเป็นรถ6ล้อเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับการที่ใครไปวิ่งแล้วตำรวจจับ หรือว่าใครไปวิ่งแล้วไปต่อทะเบียนไม่ได้กับขนส่งอีกเรื่องหนึ่งครับ ไม่เกี่ยวกันครับ เอาแค่วิธีการทำเพียงเท่านั้นแหละครับ วิธีการง่ายๆนะครับทำหน้าแปลนอย่างนี้แหละครับ ขึ้นมา1อัน โดยการเอาเหล็กแผ่นเนี่ยนะครับไปเชื่อม กับล้อเดิมนะครับแล้วก็เจาะรูอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ฝังน็อตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำวงกลมๆไว้เพื่อที่จะเติมลมยางได้ด้วยครับ หลังจากนั้นก็ทำอะแดปเตอร์ขึ้นมาอีก1ตัวครับเพื่อมายึดกับหน้าแปลนอันนี้แหละครับ อะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับก็ไปยึดล้ออีกล้อหนึ่งนะครับเป็นล้อนอกครับ อะแดปเตอร์ตัวในนะครับที่ว่าเราเชื่อมเหล็กแผ่นนะครับ ไปยึดกับตำแหน่งเดิมของรถนะครับเพราะว่าของรถนี้เราไม่ดัดแปลงอะไรฮะก็เราก็เอาไปยึดได้เลยครับ ส่วนอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเราก็ไปยึดกับ หน้าแปลนที่เราทำไว้ติดกับล้อเดิมนะครับ ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับและอีกฝั่งหนึ่งเราก็มายึดกับล้อใหม่นะครับที่เราจะเพิ่ม ขึ้นมาครับ แค่นั้นแหละครับเราก็จะได้รถ Mazda จาก4ล้อเป็น6ล้อครับ ซึ่งทำให้การทรงตัวนั้นดีขึ้นอย่างมหาศาลครับ โอกาสที่จะจมง่ายๆนั้นก็น้อยลงครับแถมรับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นครับและการทรงตัวก็มากขึ้นตามไปด้วยครับ นี่เป็นวิธีการง่ายๆที่สุดครับในการดัดแปลงรถ Mazda 4ล้อนะครับเป็นรถ6ล้อครับ ย้ำอีกครั้งนะครับไม่เกี่ยวกับตำรวจจับหรือไม่จับ ไม่เกี่ยวกับ ต่อทะเบียนกับขนส่งได้หรือไม่ได้ไม่เกี่ยวครับ วิธีการตรงนั้นแต่ละคนไปหากันเองครับไปจัดการกันเองนะครับเราแสดงแค่วิธีการทำให้เป็นรถหกล้ออย่างเดียวแค่นั้นครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ